ถ้าเดินเข้าไปในใจใครแล้วมันอึดอัดก็ให้เดินเข้ามาหาหนูได้ที่สามเหลี่ยมออโต้นะคะ นี่เลยค่ะ วันนี้หนูจัดมาให้แล้วกับ Isuzu D-MAX 1.9 X-SERIES ตัวนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าได้อะไรบ้าง มาพร้อมล้อแม็กนะคะ แล้วก็อันนี้ภายใน ตัวนี้จะมีเครื่องเสียงมาให้ด้วยนะคะ นี่ด้านในก็เป็นเบาะหนังนะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน แล้วก็มีเกียร์แต่งมาให้ด้วย อันนี้เป็นชุดเครื่องเสียงนะคะ พ่อน้องออนิวต้องถูกใจสิ่งนี้แน่นอนค่ะ พี่จัดทรงลงล้อมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ หากท่านใดที่สนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาหาหนูได้เลยนะคะ น้องบีสามเหลี่ยมออโต้ค่ะ หรือว่าจะทักแชทหรือแอดไลน์มาก็ได้นะคะ หรือว่าจะโทรมาที่เบอร์ 0823256619 ค่ะ